สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วแล้วครับ เราจะมาเปิดดูอะไหล่ภายในเจ้า Rampage หกพัน พัดครับ ปี สองพันยี่สิบห้า อะไหล่ภายในจะว้าวขนาดไหนไปชมพร้อมกันครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาแกะดูอะไหล่กันนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องไม่แกะกล่องครับผม ตัวปะเก็นอยู่ข้างนอกนะครับ ตัวนี้คือเราต้องถอดตัวบังตัวเหล็กนี่ครับ ตัวนี้ตามนี้ครับ ถอดน็อตออกมาแล้วก็เอาปะเก็นใส่เข้าไปก่อนนะครับ ค่อยใส่แผ่นปิดตัวนี้ เข้าไปทีหลังครับผม ก็ใส่ลักษณะนี้นะครับผม ใส่ลงไปเลย แล้วก็แผ่นปิด เป็นเหล็กนะครับ ปิดลงไป แล้วก็หมุนน็อตครับผม ตามนี้เลยครับผม อันนี้ก็มากับผู้ช่วยไอดินนะครับ ช่วยแกะดูอะไรสินค้าวันนี้ ก็ผู้ช่วยตัวน้อยครับกำลังหัดฝึก ตัวนี้เป็นแหวนพ่วงข้างนะครับผม นี่ฝาสตาร์ทอลูมิเนียมโอเค นี่ไง serial number ครับผมโอเคแกะขอบหลังคาออกดูถอดออก
ได้ไหม
เดี๋ยวเราจะเช็คดูคาร์บูเรเตอร์ครับ เช็คคาร์บูเรเตอร์ เช็คคอยไฟครับ เดี๋ยวถอดคาร์บูเรเตอร์มาดูความสวยงามสิเป็นยี่ห้อนี้นะครับผม เหมือนกับเลื่อยกระทิงดำหรือเปล่าที่ใช้คาบูยี่ห้อนี้
ไม่ต้องแกะแกะออกมาดู
ประมาณนี้นะครับผม
ลองแกะออกมาดูได้ไหม
ถอดช่วยกัน จะได้เสร็จเร็วๆ จะได้ดูอะไรมัน อลูมิเนียมครับผม ข้างในก็แบบดีครับ โอ้ลานสตาร์ทแบบดีครับผม ก็แผ่นแผ่นบังลมครับ ก็โอเคครับงานหนา ใช้ได้เลยครับผม ระบบจานไฟครับ ใบใหญ่ครับผม ใบใหญ่ๆ พัดลมแรงๆครับ ครับคอยไฟ ยี่ห้อนี้นะครับ เป็นรูปดาวเลยครับ
โอ้ไว้ดีกว่า
เราจะได้ดูถนัดสิ ฝั่งหนึ่ง กล้องไม่โฟกัสครับ เอ็ก วาย เนาะ ยี่ห้อ เอ็ก วาย ดูเสื้อสูบครับนี่ ข้างบนจะเป็นหัวกลมครับ ประมาณนี้ ก็สวยงามไปอีกแบบครับผม ส่วนด้านข้าง ครับ ส่วนเสื้อสูบเนาะเขียนว่าอะไรเอ่ยตรงนี้ครับแบบลองสูบดูก่อนครับ ครับผมเสื้อสูบมันก็ดูไม่ถนัดนะครับไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรครับ ส่วนฝั่งจานไฟ มีอะไรไม่เอ่ย ไม่น่ามีอะไรเนาะ มองไม่เห็น อย่างสวยงามเลยครับท่อ ลองดูครับ
กับสร้างมีหลานไปยังเคยครับพอร้านใหญ่
อืม ไปจูนไหม อืม
เดี๋ยวพี่ก็แบบก็
ดูตัวไอเสียครับ
ตามก็ออกมา
โอ้มีที่กั้นแบบนี้อย่างดีเลยครับผมนี่ระบายความร้อน
ข้ามวันวะ
อืม ปะเก็น ปะเก็นไฟ ลูกสูบสองแหวน หน้าตา หกพันดูแปลกๆเนาะเสื้อสูบมัน
คืออะไร เอาอ่ะ
บวกเคลือบเซรามิกเนาะ
ตัวใหญ่เลย
เป็นสีเทาๆเนาะ
กินเลยมัน
อืมโอเคประมาณนี้ ประเก็นกาวแดงครับผม โอเค คร่าวหกพันก็จะประมาณนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็อันนี้ก็แน่นหนากว่ารุ่นห้าพันแปดอยู่ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับเลื่อยหกพัน ส่วนตัวที่เขาแถมมาครับตัวนี้ปากฉลาม แล้วก็จะใส่ตรงนี้นะครับ ใส่แบบนี้เลย สวยงามครับผม ใครชอบเอาขึ้นข้างบนก็ได้ครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็นน็อตปากฉลามนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะใส่น็อตหนึ่งตัวไว้ก่อนนะครับลอยไว้เพราะว่าเวลาเราใส่ ท่อไอเสียนะครับเราต้องเอาไขปากฉลามออกมาครับเพื่อที่จะได้หมุน น็อตท่อไอเสียตัวข้างล่างให้ได้นะครับผม ถ้าเราหมุนปากฉลามจนแน่นก่อนนี่คือเรา จะหมุนน็อตท่อไอเสียข้างล่างลำบากครับผม เพราะว่ามันติดปากฉลามอยู่ครับ
อยู่ไว้นั่นเดือด เราต่างว่า แล้วเลยแล้วคิดไว้ว่าว่ามันอย่าง
สำหรับใครที่มีน้ำยาล็อกเกลียวครับ ก็แนะนำทาน้ำยาล็อกเกลียวตัวปากฉลามไว้นะครับ เพราะว่า ในจุดนี้เครื่องมันสั่นสะเทือนมากครับทำให้น็อตคลายตัวเร็วครับตัวนี้ แล้วก็มาประกอบคาบูกันต่อครับผม ประกอบเข้าที่เดิมครับ หลังจากเราแกะดูแล้ว ก็จะประมาณนี้ก็เทคนิคคร่าวๆครับสำหรับการ ประกอบเครื่อง กับที่เดิม ตัวนี้ก็มาประกอบบังลมครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวสีดำนี่ จะช่วยควบคุมทิศทาง ลม พัดเข้าไปหาเสื้อสูบได้ เต็มที่นะครับ ถ้าใครไม่มีตัวนี้ก็หามาใส่นะครับสำหรับเครื่องเก่า ตัวนี้คือของใหม่คือเขา ทำมาให้ เราต้องใช้ครับผม ประกอบ ขาโช้คครอบหลังคาเสื้อสูบครับ ก็หมุนน็อตเข้าไปปกตินะครับผม มีตัวนี้ก็มีห้าตัวเหมือนเครื่องครอบหลังคาเลื่อย ห้าพันสอง ห้าพันแปด ทั่วไปครับผม ทีนี้เราก็ใส่จุกหัวเทียนต่อครับผม กดกดดูครับ ใส่กรองอากาศเข้าไป แล้วก็ครอบกรองอากาศครับ แล้วก็พยายามหมุนให้มันตรงล็อกนะครับตัวนี้ ครอบหลังคากรองอากาศครับหมุนตัวนี้ไม่ต้อง แน่นมากนะครับ เอาพอตึงๆมือพอครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม นี่ก็หมุนน็อต บังครอบบาร์ครับไว้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้งานครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวแกะดูอะไหล่ภายในเครื่อง Rampage หกพัน พัดนะครับ คลิปหน้าเราจะมา สตาร์ทลองฟังเสียงกันครับว่าเสียงมันจะโหดขนาดไหน สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ